นี่คือลายแทงสู่ที่สุดของประสบการณ์ที่ซ่อนอยู่ใน3อำเภอของประจวบคีรีขันธ์จากป่าลึกที่ต้องบุกฝ่าสู่ยอดเขาที่ท้าทายสู่ลำห้วยที่เงียบสงบ เตรียมตัวให้พร้อมนี่คือจุดเช็คอินเชิงชีวภาพที่จะเปลี่ยนความหมายของการท่องเที่ยวของคุณ ที่สุดของประสบการณ์ที่คุณไม่ควรพลาด ประจวบคีรีขันธ์จังหวัดที่ผืนแผ่นดินถูกโอบล้อมด้วยสองพลังที่ยิ่งใหญ่ ด้านหนึ่งคือเทือกเขาตะนาวศรีพรมแดนธรรมชาติอันกว้างใหญ่ อีกด้านคืออ่าวไทยแหล่งชีวิตแห่งท้องทะเล ความพิเศษนี้เองที่หลอมรวมให้3อำเภอกุยบุรี ปราณบุรี และ300ยอด กลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่มีครบทุกรสชาติ และนี่คือ5จุดเช็คอินที่คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง จุดเช็คอินแรกเราจะบุกไปที่หัวใจของป่าตะวันตกบ้านแพรกตะคร้อณรอยต่ออำเภอหัวหินและอำเภอกุยบุรี นี่คือการเดินทางที่ต้องอาศัยผู้นำทางลึกเข้าไปในผืนป่าเทือกเขาตะนาวศรีการเดินทางที่ต้องใช้รถ 4 wheel drive และไกด์ท้องถิ่นไม่ใช่แค่ความท้าทายแต่มันคือการเปิดประตูสู่ระบบนิเวศที่ยังบริสุทธิ์ระหว่างทางป่าผืนนี้คือสวรรค์ของนักดูนก และตรงนี้ยังเป็นจุดที่สายแคมปิ้งต้องมาลองกางเต็นท์นอนที่ลานพักแรมป่าชุมชนสักครั้งเพราะที่นี่คือการเช็คอินที่ได้ยินเสียงของป่าไม่ใช่เสียงของเมือง นี่คือการท่องเที่ยวยั่งยืนตามวิถีชุมชนบนฐานชีวภาพที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าอย่างแท้จริง ด้วยการสัมผัสเสียงธรรมชาติริมห้วย การใช้เวลากับสายน้ำและผืนป่า วิถีชีวิตแบบชาวพื้นเมือง เพื่อพิสูจน์ว่าความหรูหราที่สุดของการพักผ่อนคือการได้กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ทักทายเจ้าถิ่น สถานที่ สำนักสงฆ์เขาเจ้า อำเภอปราณบุรี จุดเช็คอินที่ 3 พาเราย้ายอำเภอมาที่ปราณบุรี ที่จุดชมวิวเขาเจ้า การปีนขึ้นมาไม่ได้ให้เราเห็นแค่วิวที่สวยงาม แต่ยังเปิดโอกาสให้เราได้เช็คอินกับเจ้าถิ่นตัวจริง นี่คือบ้านของฝูงค่างแว่นถิ่นใต้ที่เยอะที่สุดฝูงหนึ่ง และยังเป็นจุดชมนกเงือกอย่างนกแก๊ก การได้เห็นพวกเขาใช้ชีวิตอย่างอิสระคือการเช็คอินที่ประเมินค่าไม่ได้ ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก จุดลับหลังเขื่อนปราณบุรี มีความงามบางอย่างซ่อนตัวอยู่หลังทิวเขาแห่งนี้ นี่คือ unseen ของเขื่อนปราณบุรีที่คุณอาจไม่เคยเห็น เปลี่ยนมุมมองการเที่ยวแบบเดิมๆ สู่การล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกในมุมส่วนตัว สัมผัสวิถี Nature Positive Tourism ที่ไร้การปรุงแต่ง ปล่อยให้สายลมและสายน้ำโอบกอดความรู้สึกของคุณ ความเรียบง่ายที่กลายเป็นความทรงจำสุดพิเศษ ความสุขที่แท้จริงรอคุณอยู่ที่นี่ จิบกาแฟสุดขอบฟ้า สถานที่จุดชมวิวเขาดินสอ อำเภอสามร้อยยอด และจุดเช็คอินแรกที่300ยอด ไปกันที่จุดชมวิวเขาดินสอ นี่คือรางวัลของนักเดินทาง การเช็คอินที่นี่คือการได้เห็นภูมิทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของ300ยอดแบบ 360 องศา การสูดอากาศบนยอดภูเขาคือการตอกย้ำว่าการเดินทางเชิงชีวภาพคือการได้สำรวจธรรมชาติรอบตัว มันไม่ใช่แค่การผจญภัย แต่คือการค้นพบความงามที่ซ่อนอยู่ณดินแดนแห่งนั้น กิจกรรมดูนกอพยพ คุณเชื่อไหมว่าพวกมันเดินทางไกลนับพันไมล์เพื่อมาบรรจบกันที่นี่ ณทุ่ง300ยอด พื้นที่ชุ่มน้ำที่เปรียบเสมือนรันเวย์ธรรมชาติ ต้อนรับเหล่านกอพยพหลากสายพันธุ์ที่แวะเวียนมาให้เราชมเพียงปีละครั้ง ภาพความงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ คือสวรรค์ที่คนรักสัตว์ปีกต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งในชีวิต ที่ทุ่ง300ยอด เราไม่ได้มาแค่เพื่อดู แต่มาเพื่อฟัง เสียงทักทายจากผู้มาเยือนไกลโพ้น เหล่านกอพยพที่ทำให้ทุ่งแห่งนี้มีชีวิตชีวา เก็บความวุ่นวายทิ้งไป แล้วมาปล่อยใจไปกับสายลมและปีกอันอิสระ ประสบการณ์ล้ำค่าที่อยากให้คุณมาสัมผัส ทุ่ง300ยอด ความสุขที่ธรรมชาติมอบให้ จากป่าลึกของหัวหิน สู่ยอดเขาที่ปราณบุรี และมุ่งหน้าสู่ทุ่ง300ยอด 5 จุดเช็คอินนี้คือ 5 ประสบการณ์ที่แตกต่าง แต่เล่าเรื่องเดียวกัน เรื่องที่ว่าการท่องเที่ยวสามารถเป็นการเรียนรู้และการเคารพธรรมชาติได้ในเวลาเดียวกัน นี่คือลายแทงที่รอให้คุณออกเดินทางมาเช็คอินด้วยตัวเอง ที่ประจวบคีรีขันธ์